สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมแล้วก็น้องนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนทุกคนมากินหอยด้วยกัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะเริ่มตก
ใช่นะครับผมถึงเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
เนาะ
ตอนนี้ก็ยังซอยอยู่นิดนึง
ตอนนี้ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะฮะก็เลยไปหาหอยนะครับผมแล้วก็มีแซลมอนด้วยมีทั้งหอยมีทั้งปลานะครับคุณผู้ชมกินกับซีฟู้ดนะครับบ้านคุณผู้ชมก็น่าจะตกเหมือนกันนะเนาะ
หอย
อะไร
มันหอยทะเล
อ้าวก็ไปหาที่ตลาดอะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
ผิดอะไรอะ
อ๋อคิดว่าเป็นงมหาแถวคลองแถวบึงแถวนี้
โอ้ยไปงมหาเลยนอนกอดหมอนนอนหนาวอยู่นี่ไปงมหอยไหนแล้วใช่
<laughs> อากาศเย็นนะ มือยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
จะเวลาไหนไปหาหอยเนาะไปงมหอยในน้ำเนาะ
<laughs> กลางคืนไง
<laughs> โอ้กลางคืนยิ่งแล้วเลยครับผมหนาวมากทุกคนยิ่งฝนตกในหน้าหนาวด้วย
เย็น เย็นมาก
หนาว มาครับผมวันนี้กินหอยหวานด้วยกัน อือหือ
มันจะเข้าหน้าฝนไหมพี่เกม ใช่ไหม
ยัง
เนาะ อืม
หวาน
หวานมาก
นี่ อร่อยมาก ยังไม่เข้าหน้าฝนครับเพราะว่ามันต้องเข้าหน้าร้อนก่อน
อืม อ๋อ
มีนาเมษาพฤษภาโน่นนะครับผมจะเริ่มเอ้ฝนจะเริ่มมา
เป็นหน้าที่ทรมานสุดๆอะหน้าร้อนนะ
หน้าร้อนนะร้อนมาก
ไม่ชอบเลย
<laughs> อือหือ
อืม
อันนี้เรา เอาหอยหวานไปต้มกับใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ครับทุกคน
มีกลิ่นหอม
หอมมาก
โหหวานอะ แล้ว
หอยหวาน
แล้วมันไม่ติดเปลือกเลยนะ
นี่ ใช่ถ้าเราไปไปปิ้งไปย่างเนี่ยมันติดเนาะติดเปลือก
มันจะติด มันลอกด้วย
ใช่แกะยากด้วย แล้วตรงนี้มันไม่หลุดนะ
ใช่
มันมันขาดไปเลย
เฮ้ยเพิ่งสังเกตมันไม่ขาด
ไม่ไม่ขาด อือหือ
อืม
อะไร ปกติผมไม่ชอบกินหรอกหอยหวานนะทุกคนมันแกะยาก
อ่ะ
ตอนเอาไปย่างนะมันมันขาดอะ ผมเลยไม่ค่อยกิน
ได้กินไม่เต็มอ่ะ
ใช่ ส่วนมากผมจะกินหอยแครงมากกว่า
มันกินแบบอันนั้นคือ
อันนั้นคือ
หวานไง
หวานเลือด เลือดสดๆ <laughs>
อืมชอบ ต้องจัดน้ำจิ้มสักหน่อย
อืมน้ำจิ้มในนี่ก็มี
นึกไม่ออก ตอนแรกคิดว่าพี่เกมจะให้ดูดนะ ให้แกะไอ้ฝามันออก
มันไม่ใช่หอยจูบ
เหรอ
จะดูดออกไง
<laughs> นี่เลย
อือหือ
อืม
กินพริกอะไรเหรอ
อืม แซ่บ ไม่ไงสวยเจ็บท้องอีกจะไม่ได้กินแบบนี้
<laughs> ทุกคนแซลมอนแซลมอนดองซีอิ๊ว โชยุ
<laughs> นี่ใช้ซ่อมเอออันนี้จิ้มเอาอะ
<laughs> อนาถาทุกคนตะเกียบก็ไม่มี
<laughs>
<laughs> เอานี่ก็แล้วกันง่ายดี
มาจิ้มฟัน
อื
อืม
ม หอม
เดี๋ยวจะปล่อยให้มันไหลลงคอ
แซลมอนนี่มันเป็นอะไรที่
ฟิน ฟินจริง
มันเป็นปลาที่อร่อยมากเลยทุกคน
ๆโดยเฉพาะถ้าเอาไปดองเนี่ย สุด
เนี่ยเราดองเราดองซีอิ๊วแล้วนะ
ๆอ่า
โชยุ เหมือนกันไหม
ไหม
ซีอิ๊วกับโชยุ
เจียวโชยุคล้ายๆกัน
นะ
คล้ายๆกัน เพราะมันซอสดำเหมือนกันอ่ะ คล้ายๆกัน
ดำแล้วรสชาติมันเหมือนกันไหมล่ะ
เหมือนกันคล้ายๆอ่ะก็ไม่ถึงกับเหมือนขนาดนั้นแต่คล้ายๆ อืมชอบน้ำจิ้มอ่ะ
อืม หอม นั่งอยู่ตอนนี้ทุกคนยังหนาวเลยอะ ลมมันแรงลมมันเนี่ยโอ้โหมือเย็นเจี๊ยบ อันนี้เพิ่งหยุดนะทุกคน ตอนกลางวันเราก็ไม่ได้กินอ่ะเรามากินตอนเย็นอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ลงเย็นหน่อยวันนี้นะ บ้านของคุณผู้ชมก็น่าจะตกเพราะมันตก ทั่วเลยนะครับ เนาะ
ตกทั่วฟ้า
ไม่ทั่วกรุงเทพไม่ตก
เอาแล้วก็บอกตกทั่วอะไร
<laughs> พูดไปงั้นแหละ
อะไรครับเนี่ย แหมถ้าตกนี่เสียดายไม่เกมจิ้ม
อย่าให้ตกนะ แพงครับผม ตอนนี้มี อะไรก็แพงหมด
แพงเงินหมูยันไก่
อืม อืม
ชอบน้ำดองเข้ามากอ่ะ
มันหอม
ใช่
แต่ปลาแบบไม่คาวเลยทุกคน
ไม่จิ้มอะไรกินอย่างนี้ก็ได้เลย
ใช่
หวาน
น้ำดองเขาจะออกหวานๆแล้วก็หอม
ดูดิมันมันออกมาอยู่ข้างนอกหมดเลยนี่
มันแซลมอน
ตรงหมดไหมเนี่ยผักวะเนี่ย
แล้วแต่
<laughs> ทำไมมีแล้วแต่เมื่อก่อนยังบังคับอยู่เลย ฮะ
กินไปเถอะหมดก็ดีไม่หมดก็ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> นี่ทุกคน โหสุดยอด
มันเสียมันหล่นอย่างไรจิ้มอย่างนี้
อืม มาแบบนี้อร่อยไหม
เมี่ยงเหรอ
พันผัก อันนี้ส่วนท้องนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ส่วนท้องก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ส่วน
น่าเป็น
ข้าง
ซี่โครงมัน สันหลังเอาง่ายๆอยู่ข้างหลัง
นี่
พันอ่ะ
อืม
อร่อย หวานมัน ผมว่าไอ้ตรงนี้มันกว่าไอ้นี่นะ
หอม ท้องนะเนี่ย
ใช่
ท้องมัน
มันมันกว่า
กินเยอะๆปลาจะฉลาด
เนาะฉลาดอยู่แล้ว
มีรายการหนึ่งเขาเลี้ยงควายตัวหนึ่งยี่สิบกว่าล้านอ่ะ
อือหือ ควายสวยงามเหรอ
สวยงามเนี่ย
ควายไทยไหมหรือควายประเทศนอก
ไทย
เนาะ
ควายไทยนี่แหละ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเป็นสิบล้านก็มี
อือหือ
เอาไหม
ไม่เอา
เราไปซื้อน้ำเชื้อเข้ามา
ไม่เอา
แล้วก็มาผสม
<laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบเลี้ยงสัตว์ใหญ่อะ
นะ
รู้สึกว่ามันเลี้ยงยาก
แต่เลี้ยงเด็กชอบ
ชอบ
อืม
<laughs> แมว แมว ชอบแมว ชอบหมา
อืม เลี้ยงตัวเองก่อนเถอะตอนนี้
โอเค <laughs> โอ้โห ตัวนี้
เรียน เลี้ยงตัวเองให้จบก่อน
โอเค จบมหกก็ไม่เรียนละ
อ้าวทำไมงั้นน่ะ
อ่ะ ไม่รู้ ขี้เกียจ <laughs>
เขาจบปริญญาตรีเขายังต่อปริญญาโทต่อเอกเป็นด็อกเตอร์กันนู่น
อืม อืม
ความรู้มันไม่มีสิ้นสุดหรอก
อ่ะ
อืม
อย่างผมเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เลยมั้ย
น่าจะเป็นด็อกเตอร์อย่างเดียว
โอ้โหด็อกเตอร์
อย่าเป็นเลยด็อกเตอร์ มันจะเกรดศูนย์นี่ก็เป็นด็อกอย่างเดียวอะ
อืมอืมไม่สูญนะ เคยได้แต่ไม่บ่อย
ไม่อยากโอยเลยนี่ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยรู้จักคำว่าศูนย์นะครับผมอืม
อือหือ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ดิคนเก่งอ่ะ
ไปเปิดประวัติให้ดูนะ
โอ้แน่นอน ไม่มี
สูงเป็นแทบเลยนะ
ไม่มีคำว่าศูนย์
รมสเต็ม
ไม่มีครับผมแม้แต่ขอรอขาดเรียนพี่ยังไม่มีเลย
อ๋อ
เออ
เด็กดีอ่ะ
เด็กดีอ่ะ
อืม
ไม่เคย ซ่อมกิจกรรมสักวิชา ไม่เคยขอรอไม่เคยขาดเรียน
อืม โอ้โห
อืม
สุดๆอ่ะ
อืม เหมือนไม่เชื่อ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไงฟังหูไว้หู
อืม เหมือนผมเป็นคน อืมเห็นไหมเป็นจำทุกคน
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
ไม่เกี่ยว
เยี่ยวเลย
นั่นหยดใส่ขาเลย
รู้ไหมครับพี่ มีของนะรู้ไหมใครพูดไม่ดีใครทำไม่ดีใครคิดไม่ดีเนี่ย จะส่งผลทันทีเลย
อ่า
อ่า
ฟุกก็บอก <laughs> ผมทำเองกันเนี่ย
ก็ใช่ไง มันจะทำเองนั่นแหละ ผลของการกระทำไง
ไปทั่วเลยพี่เกม น้ำจิ้มหมดอะ
ฮั่นเหรอในถ้วย มาทุกคนเอาให้หมด
ตัวใหญ่
อีกคนละชิ้นเนี่ยอ่ะแบ่งอืมพอดีเลยครับผม
รสมีน้ำจิ้มอยู่นี่นี่
ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบ
ฟินนั่นแหละ
ไม้จิ้มฟันนะทุกคน
กลัวมันตกมาก
อือหือ
ต้องแบบ หลับตา
หลับตานึกใช่ไหม อือหือ
ใช่
อะไรยิ้มหัวเราะ ไม่ใช่นึกถึงอย่างอื่นนะ นึกถึงปลานะ
นึกถึงปลาไง
ไม่ใช่นึกถึงหอย
หอยอะไร
หอยแครง
ไม่เนื้อแซลมอนอร่อยกว่า
มาครับทุกคนแซลมอนอีกคนละหนึ่งชิ้นครับผมหอยนี่ก็แบบเดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะครับ
มันกินได้เรื่อยๆเนี่ยไม่อิ่มไม่อิ่มง่าย
ครับผมใช่แต่แซลมอนนี่เป็นอะ
ต้องต้องต้องหมดต้องหมดห้ามห้ามเหลือห้ามเหลืออันเนี้ย
ทีเด็ด ใช่ครับผมทีเด็ดคืออร่อยมากผมแล้วก็เราชอบมาก จัดการครับผม อื
ไม่อยากให้หมดเลย มันจะรีบหมดไปไหนนะ <laughs> แต่ว่า
ไม่อยากให้หมดก็ ไปซื้อมาครับ
โอ้ย
<laughs> ใช่ไหมไม่อยากให้หมดก็ไปซื้อมาครับผม
มันก็ค่อยๆถนอมกินไง
ฝนจะมาอีกแล้วตอนนี้ก็มืดครึ้มมาอีกแล้วครับ
อากาศเริ่ม
เย็นนี้น่าจะตกอีกนะพี่ว่า
หกแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
พบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ